ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีจอนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด2ชุดในการทำนายชุดแรกเป็นไพ่ทาโร่จะเป็นชุดหลักในการทำนายนะคะชุดเสริมจะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ อันนี้เราสับไพ่แล้วก็ดึงไพ่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดปีจอประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะชาวปีจอได้ไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า แล้วก็7ดาบ นะคะ Eight of Cup 1ถ้วย นะคะ หน้าที่การงานธุรกิจ นะคะ ชาวปีจอเดือนมีนานะคะคุณอันดับแรกคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณต้องมั่นใจในความรู้ความสามารถ ของตัวเองในการที่จะจัดการปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานหรือธุรกิจใดๆที่คุณกำลัง จะทำเหมือนคุณมองออกไปแล้วว่า คุณจะทำนี่ทำนั่นมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรก็ตามที่มันจะเป็นการ สร้างรายได้หรือนำพารายได้เข้ามานะคุณมองเห็นช่องทางอะไรให้คุณลุย นะคะชาวปีจอลุยให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเชื่อมั่นในตัวเองก็พอเชื่อในความรู้ความสามารถตัวเองแล้วก็ลุยเต็มที่ ชาวปีจอไม่ใช่ คนที่หล่อแหละ คุณจะมีความหนักแน่น และคุณมีความฉลาดมีไหวพริบในการจัดการงานธุรกิจ หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณมองปุ๊บคุณค่อนข้าง อะไรอ่านขาดในเรื่อง งานในเรื่องธุรกิจ คุณมองไปปุ๊บเหมือนคุณรู้อ่ะเหมือนคุณเข้าใจเลยว่าโอเคคุณจะจัดการและคุณจะทำอย่างไรบางครั้งคุณมองไปเห็นปัญหาอุปสรรคคุณจะรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานธุรกิจอย่างไร บางครั้งคุณมองไปคุณมองเห็นโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจหรือโอกาสที่จะทำงานให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงหรือธุรกิจมีลูกค้ามีคนเข้ามาเยอะเป็นที่นิยมคุณจะเห็นนะคุณจะมี คล้ายๆตาที่สาม <laughs> นะคะชาวปีจอในเดือนมีนาคมเนี่ยเหมือนคุณจะมีตาที่สาม เหมือนตาที่สามคุณจะเปิดคุณจะมองเห็นอะไรคุณจะค่อนข้างที่จะอ่านเกมขาด ในเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ คือคุณจะเข้าอกเข้าใจว่าคุณจะต้องจัดการอะไรอย่างไร นะคะชาวปีจอแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับบางครั้ง หากงานหรือธุรกิจมันมีเหตุให้ต้องเดินทาง ไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวเขาบอกให้คุณลุย <laughs> นะคะไพ่บอกว่าให้ลุยนะคะงานหรือธุรกิจใดก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางการไม่อยู่นิ่งการไม่อยู่กับที่เนี่ยลุยให้เต็มที่ นะเนี่ยพอคุณมองไปคุณเห็นแล้วคุณเห็นโอกาสแล้วคุณก็มันจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการเดินทางนี้จะนำพามาถึงความสำเร็จความสมบูรณ์ ความสมหวังความสมปรารถนาหรือเป้าหมาย บรรลุเป้าหมาย นะคะชาว ปีจอคุณต้อง ถ้าสมมุติแม้แต่ตอนนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับใครที่ไปสมัครงานนะคะ ที่จะไปเดินทางไปทำงานในต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ไปนะ บางคนไปสมัครงานไว้จะไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่เขาจะเรียกตัว สูงมากในช่วงเดือนมีนา นะคะหรืออาจจะขยับไปเมษาก็แล้วแต่ นะคะถ้าทำงานหาก ธุรกิจก็เหมือนกันนะคะธุรกิจถ้าใครที่เกี่ยวข้องกับ การขนส่งการเดินทาง ที่มันไม่ได้ค่อยอยู่ธุรกิจที่มันต้อง ขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเนี่ย นะคะที่มันเกี่ยวกับการขนส่งคุณต้องส่งสินค้าไปให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ นะคุณขายพวกเฟอร์นิเจอร์ขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยคุณต้องส่งให้ลูกค้ามันก็เกี่ยวกับการขนส่งเดินทางลุยค่ะสู้ให้เต็มที่ นะคะอะไรธุรกิจอะไรที่ก็ตามที่มันไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง หรือบางครั้ง วันนี้คุณตั้งร้านเปิดร้านสาขาที่จุดนี้อีก 2-3 วันอีก 2-3 วันข้างหน้าคุณต้องไปเปิดที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการออกบูธออกงานอะไรเงี้ย ธุรกิจเกี่ยวกับเนี้ย ก็ลุยนะคะธุรกิจหน้าที่การงานคุณมันต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางถ้า ท่านใดงานที่ทำอยู่มันต้องนั่งอยู่กับออฟฟิศตลอดนั่งอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปไหน หรือธุรกิจที่ต้องจัดการบริหารผ่าน คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่คุณไม่ค่อยได้ออกไปลุยหรือสู้อะไรมากมายเนี่ย คุณต้องออกเดินทางผ่านโลกโซเชียลให้เยอะๆนะคะไม่ว่าในหน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณก็ตามนะคะถ้าคุณไม่ได้ออกเดินทางจริงคุณต้องเดินทางผ่านโลกโซเชียลหาความรู้หาประสบการณ์หาไอเดียใหม่ๆในการสร้างรายได้ในการพัฒนาหน้าที่การงานในการพัฒนาธุรกิจของคุณ ถ้าหากงานหรือธุรกิจของคุณไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณต้องท่องเดินทางผ่านโลกโซเชียลแล้ว นะคะแล้วคุณจะได้ความคิดได้ไอเดียใหม่ๆมันจะมาพัฒนาในสายงานคุณมันจะมาพัฒนาให้ธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรืองเติบโตไปข้างหน้า ความสำเร็จรอคุณอยู่เป้าหมายคาดหวังสมหวัง รอคุณอยู่นะคะชาวปีจอ นะคะลุยให้เต็มที่หากใครอยากจะเปลี่ยนงานมีโอกาสดีในการเปลี่ยนงานนะคะชาวปีจอ ใครอยากเปลี่ยนงานในช่วงนี้คุณเป็นโอกาสที่ดีที่คุณต้องเปลี่ยน อยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยค่ะไม่ต้องรอช้าแต่ย้ำแค่ว่ารายได้มันต้องมากกว่าเดิม คุณทำบริษัทนี้คุณได้เงินเดือน 10,000 คุณไปทำบริษัทอีกคุณจะเปลี่ยนไปบริษัทนี้ได้อีก 15,000 อย่างนั้นโอเคไปนะคะ แต่ถ้ามันห่างกันเล็กๆน้อยๆอ่ะคุณต้องพิจารณาด้วยนะบางครั้งคุณได้สมมติคุณได้ 20,000 แล้วไปบริษัทใหม่เขาให้คุณ 22,000 เนี่ยคุณจะไปไหม ต่อรองกับเขาก่อนต่อรองเขาก่อนขอ 25,000 ถ้าขอ 25,000 ถ้าเขาโอเคหรือเขาให้ 24,000 โอเคไป นะคะแต่ถ้าเขายังหยัดยันอยู่ที่ 22,000 เนี่ย คุณก็ตัดสินใจเองนะคะก็แล้วกันว่าจะไปไม่ไป นะคะบางครั้ง แต่ในไพ่เขาบอกว่าไปได้ เปลี่ยนงานได้ขยับขยายธุรกิจเปิดสาขาเปิดร้านเพิ่ม ทำได้ นะคะอันนี้ในหน้าที่การงานแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จด้วย นะคะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ บุญกุศลของแต่ละบุคคลด้วย นะบางคนสำเร็ว ก็จะได้พบความสำเร็จเร็วบางคนทำกุศลมาเยอะบางคนทำกุศลน้อยแล้วยังมีข้อกรรมมาแทรกก็อาจจะช้าหน่อยแต่มันจะประสบความสำเร็จนะคือจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมที่คุณทำ นะคะในเรื่องธุรกิจหรือหน้าที่การงานมีโอกาส ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารหัวหน้าเจ้านาย จะให้คุณย้ายไปอยู่ประจำอยู่จุดนู้นจุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงาน ไปค่ะรับคำ แต่คาดมันไกลนะคุณต้องขอรายได้เพิ่มนะ ต้องต่อรองเพิ่มสักนิดนึงนะคะและการต่อรองการเจรจาของคุณมันก็จะสำเร็จมันก็จะ โอกาสที่มันจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังปรารถนามันก็สูง นะคะบางคนเขาจะให้คุณย้ายจากสำนักงานใหญ่ไปอยู่ ไปสังกัดหน่วยงานนี้หน่อยไปไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สังกัด เหมือนกับว่ามันมีงานไซต์งานอ่ะคุณต้องไปอยู่ไซต์งานเขาจะให้ย้ายคุณไปประจำอยู่ไซต์งานนี้หน่อย นะคะคุณก็ควรจะขอรายได้ต่อรองเพิ่มนะไม่ใช่ว่าไปไซต์งานก็ไปค่อยไปคุณอย่าลืมนะ ขอเพิ่ม เขาต้องให้อยู่แล้วอ่ะ 2,000 1,000 2,000 เขาต้องเพิ่มให้อยู่แล้ว ขอมากแล้วแต่ถ้าเจอเจ้านายผู้บริหารใจดีหน่อยเขาอาจจะให้เยอะมากกว่า 2,000 นะคะเพิ่มจากรายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคุณมองความเหมาะสม ในหน้าที่การงานธุรกิจของคุณจุดที่คุณจะเปลี่ยนแปลงหรือย้ายไปคุณดูความเหมาะสมและก็ต่อรองเรื่อง รายได้ค่าใช้จ่ายเขาเพิ่มหน่อย ก่อนที่จะไปก่อนที่จะตกลงนะคะคุณก็ควรจะมีเงื่อนไขกับเขาบ้าง นะคะ ประมาณนี้ในเรื่องงานย้ายงานขยายงานธุรกิจได้ถ้าเกี่ยวข้องกับการเดินทางมันจะนำพาให้ธุรกิจไปประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเร็วเติบโตเร็ว นะคะถ้าเกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่ว่างานหรือธุรกิจ นะคะส่วนเรื่องความรัก มีใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณนะ <laughs> นะยิ่งเฉพาะคนโสดเนี่ยคนโสดน่ะมีโอกาสที่จะได้พบใครสักคน นะคะที่มาจากทางไกลอาจบางครั้งอาจมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้เจอชาวต่างชาติแล้วก็จะเป็นรักที่ดีนะ ค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าคุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะคนโสดเขาอาจจะอายุมากก็ไม่ต้อง ไปซีเรียสเรื่องอายุบางคนห่างกัน5 ปี 10 ปีก็ไม่ต้องไปอะไรกันมาก ขอแค่เขาเข้ามาในชีวิตเขามาเขาเรียกอะไรช่วยสนับสนุน support ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นกว่าเดิมมันก็โอเคมันก็ดีแล้วนะบางครั้งขออนุญาต อยู่กับสามีคนไทยทำงานต่างฝ่ายต่างทำงานสามีภรรยาทำงาน รายได้แต่ละเดือนนะคะ คือ ต้องกินข้าวต้องทำกับข้าวกินเองทำกับข้าวบ้านๆประหยัดอดออม อะไรเงี้ยพอเลิกลาหย่าร้างจบในความสัมพันธ์ไปเจอชาวต่างชาติเขาก็พาคุณไปกินร้านอาหารดีๆนะคะพาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆอยากได้อะไรก็เขาก็ให้ตามอัตภาพก็ไม่ถึงกับว่าปรนเปรอคุณมาก อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วชีวิตความเป็นอยู่คุณดีขึ้นคุณก็ควรเลือกและก็ให้โอกาสเขาสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่เป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วถ้าความสัมพันธ์ห่างไกลกันจะเดินทางมาเจอกัน ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเดินไปหาเขาหรือเขาจะเป็นฝ่ายเดินทางมาหาคุณนะ ถ้าความสัมพันธ์ แต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ใกล้กันมีโอกาสต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่การงาน หรือธุรกิจหรือเหตุผลกลใดก็ตามคนที่คู่รักที่อยู่ไกลกันจะเข้ามาใกล้กันมากขึ้นแต่คู่ไหนที่อยู่ใกล้กันอาจจะต้องห่างเหินในห่างในความสัมพันธ์ระยะทางไม่ใช่ห่างความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์ยังถือว่าดีอยู่ถึงห่างกันนะคะช่วงเนี้ยถือว่าดีไปได้ด้วยดีอยู่ นะคะคู่ที่อยู่ไกลกันก็จะมาอยู่ใกล้กันคู่ที่อยู่ใกล้กันก็อาจมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีอยู่ณตอนนี้ในเรื่องความรัก นะคะ มีโอกาสต่อไปเรามาดูไพ่พระพิฆเนศไพ่พระพิฆเนศจะ แนะนำอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับชาวปีจอในเดือนมีนาคมนี้นะคะไพ่พระพิฆเนศได้ Drive การเดินทางพุ่งไปข้างหน้า Capacity to Love ก้าวไป <laughs> ไพ่เนี่ยขึ้นมาจะสอดคล้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางหมดเลย อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างนึงเขาบอกให้คุณลุยเต็มที่ <laughs> นะใส่เต็มที่ ใส่เกียร์เต็มที่เดินหน้าให้เต็มที่เดินหน้าเต็มที่เลยค่ะการเดินทางครั้งนี้มันจะไปสู่ความสำเร็จความ เขาเรียกพิพัฒน์ ความบริบูรณ์ความสุขสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองความ ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมันจะดีขึ้น นะคะปีจอถ้าคุณเกี่ยวข้องกับการเดินทางเนี่ยมันจะดีขึ้น งานที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ก็จะดีขึ้นแก้เคล็ดนะใครที่ทำงานอยู่ออฟฟิศแล้วไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ยแก้เคล็ดโดยการ เดินทางผ่านโลกโซเชียล หาความรู้หาประสบการณ์ในโลกโซเชียลนะคะ แก้เคล็ดเกี่ยวข้องกับการเดินทางมันจะทำให้ชีวิตคุณสุขสบายดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ การเดินทางจะนำพามาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตคุณจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตที่มันดีกว่าเดิมจากการเดินทางไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเข้ามา support กันอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางอันนี้เขาก็มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางและก็ความสำเร็จความสุขสม นะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะคะชาวปีจออะไรที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเดินทางหน้าที่การงานธุรกิจครอบครัวเรื่องใดก็ตาม นะที่มันอยู่คนละที่คนละทางมันต้องไปไปมามานู่นนี่นั่นอะไรไปเนี่ยมันจะดีนะถ้ามีโอกาสถ้าไม่ใครที่ไม่มีโอกาสจริงๆก็พยายาม ท่องโลกโซเชียลนะ คุณจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ จะขยายธุรกิจก็ขยายได้ความรักใครที่คนโสดมีโอกาสได้พบคู่ระหว่างการเดินทางทำงาน มาจากการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นจะได้พบ นะคะ ประมาณนี้คลิปนี้นะคะโดยรวมแล้วสถานการณ์ แม้แต่การเงินก็ดีขึ้นนะชาวปีจอการเงินเนี่ยคล่องหยิบง่ายจ่ายคล่อง นะคะแล้วเงินจะเข้ามาเยอะจากการเดินทางคุณเดินทางไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนเป็นการ ไปเขาเรียกอะไรอะไปเปิดช่องทางทางการเงิน เหมือนไปเปิดตาน้ำอะ ประมาณนี้นะถ้าคุณอยู่กับที่อะมันจะไม่เห็นมันจะมองไม่เห็นโอกาสดีๆในการทำเงินหรือสร้างรายได้ แต่ถ้าคุณไปตรงนู้นไปตรงนี้ทีเหมือนคุณได้มีประสบการณ์ได้เรียนรู้ระหว่างเดินทางคุณจะรู้และจะเข้าใจและก็จะมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิม รายได้จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสุขสบายนะ โดยรวมแล้วการเงินทางปีจอในเดือนมีนาเนี่ยเงินค่อนข้าง อูฟูอ่ะอูฟู <laughs> ไม่ถึงกับร่ำรวยมากแต่ก็ไม่ถึงกับลำบากค่ะสนแต่ก็สุขสบายมากๆนะคะปัญหาทางการเงินก็แทบจะไม่มีมีก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะอ่ะคลิปนี้ อย่าลืมชาวปีจอนะคะดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะดีขึ้นระหว่างเดินทางนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะมันจะหนุนนำให้ดวงชะตาท่านเสริมดวงชะตาท่านให้ดีและก็พบแต่ความราบรื่นในการเดินทางนะคะสะดวกสบายแล้วก็พบแต่สิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองโอกาสดีๆนะคลิปนี้ขอให้ชาวปีจอทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ